สวัสดีครับในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยสงครามมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันลามมาถึงพอร์ตการลงทุน มาถึงกระเป๋าเงินของเราทุกคนเลย และช่องนี้แหละครับคือพื้นที่ที่เราจะมาเจาะลึกภูมิรัฐศาสตร์โลกที่มันส่งผลโดยตรงกับเรื่องเงินเงินทองทองของเรา ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เข้มข้นแบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญที่มันดูเหมือนจะสวนทางกับทุกตำราการลงทุนที่เราเคยเรียนกันมาเลยนะครับ คือในปี สองพันยี่สิบหก ที่สถานการณ์โลกมันตึงเครียด มีสงคราม มีความขัดแย้งเต็มไปหมด แต่ทำไมทำไมราคาทองคำสินทรัพย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นหลุมหลบภัยชั้นดีเนี่ยถึงกลับทิ้งดิ่งอย่างกับไม่มีอนาคต มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาค่อยๆ ทลายความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับการลงทุนในภาวะสงครามกันเลยครับ เพราะสิ่งที่เคยใช้ได้ผลในอดีตบอกเลยว่าอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วในโลกยุคใหม่นี้ ดูสไลด์นี้สิครับ มันสรุปปริศนาทั้งหมดไว้ได้ดีมากจริง ๆ ด้านซ้ายมือเนี่ยคือสิ่งที่เราท่องจำกันมาตลอดชีวิต ว่ายิ่งสงครามรุนแรงทองยิ่งต้องขึ้น แต่พอตัดภาพมาดูด้านขวา นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ครับ สงครามกลับกลายเป็นตัวการที่ลากให้ราคาทองดิ่งลงเหวซะอย่างนั้น นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกัน และคำตอบของปริศนาทั้งหมดมันก็ซ่อนอยู่ในคำสองคำนี้ครับ สงครามการเงิน มันคือสมรภูมิรูปแบบใหม่ ที่เข้ามาเขียนกฎการลงทุนใหม่ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้าของสินทรัพย์ที่เรียกว่าปลอดภัยไปตลอดกาลเลย สงครามการเงินมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มันคือปรากฏการณ์ที่ความวุ่นวายทั่วโลกเนี่ย มันไปกดดันให้กองทุนลงทุนยักษ์ใหญ่ ต้องรีบเทขายสินทรัพย์ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่ทองคำเพื่อรีบเปลี่ยนไปถือเงินสดให้ได้มากที่สุดครับ ในยามที่โลกปั่นป่วนสุดๆ เงินสดคือพระเจ้าครับ เพราะมันคือสภาพคล่องที่หยิบมาใช้ได้ทันที มันคือสงครามที่ไม่ได้รบกันด้วยกระสุน แต่ใช้เงินสดเป็นอาวุธนั่นเอง แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวจุดชนวนสงครามการเงินครั้งนี้ โอ้โห มันมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามในยุโรปที่ยืดเยื้อไม่จบสิ้น ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง ไปจนถึงความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน ทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมๆ กันจนกลายเป็นพายุลูกใหญ่ในตลาดการเงินเลยครับ และนี่คือวงจรที่มันเกิดขึ้นครับ พอความเสี่ยงมันสูงจนคาดเดาอะไรได้ไม่ได้ กองทุนยักษ์ใหญ่พวกนี้ก็ถูกบีบให้ต้องหาทางรอดใช่ไหมครับ ทางรอดของเขาคือ ต้องถือเงินสด หรือสภาพคล่องไว้ในมือให้ได้มากที่สุด เร็วที่สุด เขาก็เลยเทขายทองคำซึ่งมันเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่าย แล้วก็หันไปกอดเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้แทน กลายเป็นว่าเงินดอลลาร์นี่แหละครับ คือหลุมหลบภัยที่แท้จริงแซงหน้าทองคำไปเลย โอเค นั่นคือภาพใหญ่ระดับโลก ทีนี้เราลองซูมเข้ามาใกล้ๆ กลับมาดูที่บ้านเรากันบ้างนะครับว่า พายุระดับโลกที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงอย่างเจ็บปวดต่อนักลงทุนไทยอย่างเราๆได้ยังไง ภาพนี้อธิบายความเจ็บปวดของนักลงทุนไทยได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ในขณะที่ราคาทองในตลาดโลกเนี่ยกำลังดิ่งลง แต่ค่าเงินบาทของเรากลับอ่อนค่าลงอย่างหนัก สวนทางกันพอดี ผลก็คือมันไปดันให้ราคาทองคำในประเทศไทย สูงกว่าความเป็นจริงในตลาดโลกไปมากโขเลยครับ นี่คือกับดักชั้นดีเลย ที่ทำให้นักลงทุนไทยจำนวนไม่น้อย ติดดอยพอเข้าไปซื้อทองในราคาที่แพงเกินจริงโดยไม่รู้ตัว ที่เจ็บไปกว่านั้นเองนะครับ คือร้านทองหลายแห่งเนี่ยยังปรับส่วนต่างของราคาซื้อกับราคาขาย หรือที่เราเรียกกันว่าสเปรดให้มันกว้างขึ้นกว่าปกติมาก นั่นหมายความว่าทันทีที่เราซื้อทองมาปุ๊บมูลค่าของมันก็หายไปทันทีแล้วก้อนหนึ่งทำให้การจะขายคืนให้ได้กำไรเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ กลายเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเจ็บซ้ำสองของจริง เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปบทเรียนราคาแพงจากปรากฏการณ์สงครามการเงินในปี สองพันยี่สิบหก นี้กันดีกว่าครับ และนี่คือหัวใจสำคัญสุดๆ ของเรื่องนี้เลยครับ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย ในโลกยุคใหม่ สงครามการทหารอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่กำหนดราคาทองอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นสงครามการเงินที่เหล่ากองทุนยักษ์ใหญ่เขาแย่งชิงสภาพคล่องกันต่างหากที่กลายเป็นผู้คุมเกมตัวจริงของตลาดทองคำ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยสงครามการเงินแบบนี้ อะไรกันแน่คือสินทรัพย์ปลอดภัยที่แท้จริง ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและพยายามย่อยเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ว่าทุกคนมองเรื่องนี้ยังไง ขอบคุณที่ติดตามครับ